Good morning วันนี้เราออกจากโรงแรมแล้วนะคะ เรากำลังไปที่
คนนอนอยู่ ตกใจหมดเลย
หลวงพี่เดี๋ยวก่อนไปนอนด้วยเวลานี้หกโมงเช้านี่เรากำลังไปวังเวียงไปหาข้าวกินนะคะ
วันนี้ลากิจ
แล้วก็ไปทำอะไรเดี๋ยวก็ไปไหนพี่ ไม่มีใครคุย เดี๋ยวเราค่อยมา Good morning กันใหม่นะคะ
นั่นหมาเหรอ หลบไหมพี่หลบหลบหลบ
ขี้กลางถนน
ขี้บนทางด่วนเลย งั้นผมขอเป็นโจ๊กแล้วกันครับ ใส่ครับ แล้วก็เอาปักหม้อปักหม้อยวน ตอนนี้เรามาถึงที่วังเวียงอาหารเช้าเขาก็จะมีนี่ฮะ มีโจ๊กโจ๊ก แล้วก็มีปักหม้อยวนอันนู้น แล้วก็ขนมจีนน้ำยาปลา ข้าวเปียกข้าว แต่บ้านเราเรียกโจ๊กแต่เขาเรียกข้าวเปียกข้าว อร่อย อร่อย อร่อยเลยอ่ะ
อันนี้นะโจ๊กยืนกิน
เขาให้นั่งกินแหละแต่เรากระแดะมายืนกิน แล้วก็หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จครับ วันนี้เราอยู่สปป.ลาววันสุดท้ายเราอยู่ที่วังเวียง คลิปนี้ อี พี นี้เราจะมา adventure กันเห็นน้ำไหมเห็นน้ำไหมดูน้ำเนี่ย <laughs> อย่างแรง แม่น้ำแม่น้ำซอง เดี๋ยวเราจะขับบักกี้คันนี้นะครับ ไปเพื่อที่จะไปขึ้นเรือคายัก เราจะพายเรือคายัก ผ่านแม่น้ำซอง ผ่านแม่น้ำซองเสร็จปุ๊บเราจะลงห่วงยาง แล้วก็นอนลอดผ่านเข้าไปใต้ถ้ำ ว้าว แค่นี้ก็หลอนแล้วเอาจริงๆ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปเล่าเรื่องผีจะอะไร เล่าเรื่องผีอะไร <laughs> เออ เออรอดูกันครับ ระยะทางไม่ใช่เรื่องสำคัญ อยู่ที่ว่าใครอยู่ที่หลังพวงมาลัยซะมากกว่า ผมใช้เวลาหนึ่งส่วนสี่ไมล์ในการเดินทางไปรอบโลก แต่ครั้งนี้ผมจะเดินทางในวังเวียง โดยระยะทาง สิบ กิโล ผมโดมินิกแจ็คโทเล็กโต
ที่นี่มันแผ่นดินบราซิล
อะไรอะอะไร
ตัดเครื่องดิ
บีกุญแจ รอพัดลม
ไม่ไม่ได้เอามาพัดลม พัดลมไม่ได้เอามา
อาหันพวงมาลัยตรงๆดิ
ไม่ได้ <laughs> มันได้ไม่ได้
ดอมเบาๆหน่อยดอม ดอมนายยอมมันเหรอดอม ดอมหลบขี้หน่อยดอมโอ้โหขี้เต็มเลยดอม
มาโดนกูด้วยดิ
เนี่ยดีดดีดมาโดนแล้วเนี่ย
ทำไมมันห่างจังอะ
หยุดก่อนหยุดก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อนจ้า โดรนไม่มาครับต้องกลับไปเอาโดรน โชคดีมีชัย ไปไหนมา
เขาไปเที่ยวกันมาอะไรนี่นี่คืออะไร นี่ตากล้อง
ตากล้องตากล้อง
โอ้โห สภาพงงงเงินเงินไม่น่าเป็นตากล้อง
เป็นตากล้องแต่ไม่ไม่ทำโดรนหายนะ ไม่โดรนหายเปล่าอ่ะ
กลับมาทำไมอยากได้อันใหม่
อ้าว ปะโถเอ้ย
ห้าสี่สามสอง
ตึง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 
อย่าเดินมาใส่เลนห้าสิบอยู่
อ้าวตอนนี้พาทุกคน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 มาอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญของคนที่เขามาเที่ยววังเวียงส่วนมากนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติชาวไทยใครก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมากันที่บูลากูนซึ่งบูลากูนเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสักสามที่ด้วยกันมีบูลากูนหนึ่งบูลากูนสองบูลากูนสามตอนนี้เราอยู่ที่บูลากูนสองหลายคนเคยมาแล้วนะครับว่าอ๋อบูลากูนมันเป็นอย่างนี้หลายคนอาจจะยังไม่เคยมาคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่บูลากูน โดนนี่โดนน่ะไม่ใช่มึงเหวี่ยงกล้องอย่างนั้นไปโดนดิเอาใหม่เดี๋ยวเราตัดภาพนะบิวนะบิวนี่คือ editor ทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูลากูนเฮ้ สงสารคนดูมีตากล้องติงตองอ่ะ เอาบูลากูนไปดู และนั่นคือความสวยงามของบูลากูนแต่ที่แน่ๆคนที่เคยมาบูลากูนอาจจะยังไม่เคยเห็นสิ่งนี้วันนี้พวกเรามาโชคดีมากๆโชคดีจริงๆครับเราจะได้เห็นพยูนเล่นน้ำไปดูเลย
บนนอลูกบนอ
เตยเตยเล่นดิเตย สุขมากเออมีความสุขมาก มันไม่รู้หรอกว่าเราส่งมาว่าอะไรแล้วพอเราไปถ่ายปุ๊บก็จะ
ใจเย็นนะ เราเล่นน้ำอยู่ซึ่งเรายืนอยู่ตรงนี้ครึ่งชั่วโมงแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่มันหนาวเราค่อยๆเดินเดี๋ยวก่อนดูน้ำข้างล่าง คือต้องบอกว่าน้ำข้างล่างมันเป็นหินนะนะพอมันเป็นหินนะนะมันก็จะเดินลำบากนิดนึงเห็นไหม ตั้งลงไปว่ายน้ำข้างล่างเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเอากล้องจุ่มน้ำพร้อมไหมหนึ่งสอง เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่แบบ bye bye กล้องด้วยเอาแค่แบบจุ่มลงไปแล้วก็ทำท่า bye bye กล้องในน้ำนะ
หนึ่งสองสาม
bye bye กล้อง ไม่เห็นเลยว่ะ โอ้ย ก็ว่าไม่เห็นเลยเมื่อกี้เนี่ย เราไม่ต้องกลัวจะโดนปะการังกลัวอย่างเดียวกลัวโดนแมงมุมฉกหัวเพราะเมื่อกี้เจอแมงมุมอยู่มันมีความเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากๆคือไม่ค่อยมีใครย่างกายเข้ามาโอ้คนคนคนอยู่ตรงหัวเลยแมงมุมอ่ะนี่เป็นแมงมุมอลาสก้าเนี่ยเราไม่เข้าแล้วกันนะ
และตอนนี้เรามาอยู่อีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์กก็คือบูลากูนหนึ่งเมื่อกี้ที่เราไปเล่นน้ำอ่ะคือสามแต่อันเนี้ยทุกคนจะต้องแวะมาท่องเที่ยวกันเพราะที่เนี้ยคือจุดแลนด์มาร์คสำคัญและที่สำคัญคือคนเยอะนักท่องเที่ยวเยอะมากผิดกับเมื่อกี้เลยนะไปดูฮะ
สามหรือสองเมื่อกี้เนี่ย
สองเหรอตอนนี้เราอยู่ที่บูลากูนสอง
สอง
แก้ไขแก้ไขแก้ไข เมื่อกี้เราไปบูลากูนสองมาครับ
บ๊ายบาย น่ารักแท้ที่นี่เนี่ยนะเขาจะแบบภูมิอากาศภูมิประเทศคล้ายๆกับไทยมากเลยแล้วก็หน้าตาก็น่ารักแต่ที่นี่เท่าที่สังเกตเห็นนั้นเราไม่ค่อยเห็นมีผู้สูงอายุที่จะอยู่ที่บ้านเท่าไหร่ถ้าเป็นตามต่างจังหวัดของไทยเราอาจจะเห็นว่าบ้านแต่ละหลังจะมีผู้สูงอายุมานั่งอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างนี้นะแต่ที่นี่ไม่ค่อยเห็นอาจจะเห็นเป็นคน new gen ซะเยอะแล้วแล้วก็ถ้าใครสังเกตหลายๆบ้านจะไม่เห็นว่าบ้านที่นี่ไม่มีศาลพระภูมิ
และตอนนี้และตอนนี้และตอนนี้ทุกคนเราก็อยู่ที่ที่พายเรือพายคายักอยู่ในแม่น้ำซองแรงนะเราก็เลยตกลงปรงใจว่าเราไม่พายเองดีกว่าให้นี่มืออาชีพเขามาพายให้เรามีหน้าที่เป็นผู้โดยสารอย่างเดียวเราจะพายไปเนี่ยไปไปถึงสะพานฟ้าไม่รู้ว่าระยะทางขนาดไหนแต่ผมว่ามันน่าตื่นเต้น เอาแล้วครับผมไปแล้วครับผมเอาแล้วเว้ยเสียวเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไรไว้ใจไว้ใจไว้ใจคนคัดท้ายแก๊งสี่ลำ เอาแล้วครับความตื่นเต้นมันอยู่ตรงนี้ มาแล้วโอ้โหโคตรแรงโคตรแรงเอ้ยเอ้ยเฮ้ยน้ำแรงเมื่อนาโอ้โหโอ้โห ว้าย เจ้าแม่พญาไทรตอนนี้เจ้าแม่พญาไทรตีขึ้นมาตีขึ้นมาตีขึ้นมา จำจำจำขึ้นมาจำขึ้นมาจำขึ้นมาโอ้โห <laughs> ล่องเรือ พายเรือคายักแม่น้ำซองใครมาวังเวียงลองมาแวะดูผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่คนมาที่วังเวียงเขาต้องมาทำกิจกรรมนี้กันอยู่แล้วแหละนะก็ลองดูถ้าพายเองได้ก็พายเองแต่ถ้าไม่มั่นใจว่าโอ้โหจะพายได้หรือเปล่านี่มีพี่ๆเขาคอยอำนวยความสะดวกให้จ้างพายเลยครับเราก็นั่งอย่างเดียวถ่ายรูปเก๋ๆถ่ายรูปเก๋ๆคนละร้อยกว่าบาทเองนะเนี่ยถือว่าโอเคนะ เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวถึงแล้วเนี่ยไปไปอย่างนี้ไปเรื่อยเลย <laughs>
หนีลอยไปถึงสะพานเลยนะ
มีหินนะ ไปขึ้นไม่ได้ไม่ได้ใจเย็นๆโอ้ตัวตัวมันหนักด้วย ไอวี่ขึ้นไปแล้วพอแล้วมันมีหิน โหยืนได้ด้วยอ่ะโคตรฝีมือ สุดยอด เฮ้ย เฮ้ย เห็นกรรมกูบอกแล้วไปสร้างความลำบากให้กับเขา ขึ้นไป แล้วก็ไม่ต้องเสือกข้าวลงอีกอ่ะ ตอนนี้เราก็ล่องมาถึงสะพานฟ้าสะพานฟ้าหลังจากนี้ไปเราก็จะไป นั่งห่วงยางลอดถ้ำแล้วก็ไปกินข้าวโอ้ย สุดยอดมาวังเวียงแนะนำ ต้องมา ที่นี่เด็ด โอ้โห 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 โอ้โห
ไปดิ
ต้องรอคิว ใจเย็นตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ถ้ำลอดห่วงยางแล้วตื่นเต้นมากเลย ดูวิธีการนั่งนะเขาต้องนั่งแบบนี้ กูลงอย่างนี้ทุกรอบ เมื่อกี้กูคว่ำเรือกับพี่เขามาแล้ว
โอ้ฮัลโหล <laughs> เห็นแล้วนี่ไง แล้วเราเดินออกครับ เฮ้ย Amazing มาก มาทางน้ำกับทางบก ไป ลุย
ประเด็น
ขิง
อะไรอ่ะ
ขิงโอเคนะขิงขิงโอเคนะขิง
โอเค
โห ต้องบอกว่าคนที่มาที่นี่ ถ้าได้ดูผ่านรายการเราไม่ได้เห็นเต็มๆนะ ต้องมาด้วยตัวเอง
ใช่ต้องมาด้วยตัวเอง
เพราะบางสิ่งบางอย่างไม่สามารถเก็บภาพแล้วก็อธิบายเป็นคำพูดได้ แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่อะไร
มันชอบน้ำเย็นอะมันสวยอ่ะ
ไม่หรอกชันต่ำอย่างเงี้ย
ไม่กูฉี่ไปนานแล้วตั้งแต่ลง
เอ้า มาโผล่ตรงนี้เหรอเนี่ย เฮ้ยถ้ำนาคา เหมือนถ้ำนาคาเลย ดูวิวดิเอา วิวเดียวกันเลย ไม่ใช่ไม่ใช่หยอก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  Amazing ครับ อยากจะบอกว่านั่งห่วงยางลอดถ้ำน้ำที่วังเวียง แนะนำว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยให้เดินนะ อย่าเข้าแล้วก็ออกทางเดิมขาดทุนต้องเดินเข้ามาลึกๆ แล้วจะเห็นความสวยงามที่อยู่ภายในถ้ำหิวข้าวกินข้าวก่อน
เสียงใครหอบวะ
ใครวะ
เสียงหอบเข้ากล้องแบบ
สบายดีไหม
ไปไปเดิน
มันลื่นนะบอกไว้ก่อนนะ ที่สภาพที่นั่งอย่างนี้คือวันนี้เล่นน้ำมาจนเหนื่อยมาก แต่วันนี้มันยังไม่จบแค่นี้ เพราะตอนนี้เรากำลังเดินทางจากวังเวียง ไปเวียงจันทร์แล้วก็หลังจากเวียงจันทร์แล้วก็ไปเวียนเทียน คือภาษาของที่ลาวเนี่ยนะเขาเวียงจันทร์เขาอ่านว่าเวียนเทียนเว้ย เมื่อวานเมื่อวานเขาก็ประกาศว่าเวียนเทียนนะ
เหรอ
เออ
หลังจากที่เรานั่งรถไฟมา หนึ่งชั่วโมงถึงแล้วนครหลวงเวียงจันทร์ก็จากนี้ไปเดี๋ยวเราขึ้นรถไปด่านไปด่านเสร็จปุ๊บก็จะมีรถตู้ไทยมารับเพื่อเราพาข้ามด่านแล้วก็ไปที่สถานีรถไฟหนองคายรถไฟออกตอนทุ่มสี่สิบเพราะฉะนั้นเวลาเหลือบานเลยทำอะไรต่อวะ
ทำอะไรดี ทำอะไรดีน้ำอมฤต
หิวน้ำเหรอเนี่ย
หิวน้ำ คอแห้ง
แล้วตอนนี้ก็ หนึ่งทุ่มกว่าๆแล้วครับเราก็เสร็จสิ้นจากที่สปป.ลาวเวียงจันทร์หลวงพระบางวังเวียง trip ประมาณสักสามวันอยากจะบอกเลยนะครับว่าเป็น trip ที่ดีมากเป็น trip ที่สนุกมากแล้วก็โดยเฉพาะวังเวียงเจ๋งมากๆครับทั้งหมดนั้นสามารถก็ติดตามแต่พวกเราได้แหละทางเที่ยวยับของเรานะครับแล้วครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนก็ต้องคอยติดตามกันตอนนี้เราจะขึ้นรถไฟขบวนนี้กลับกรุงเทพมหานคร รถออกทุ่มสี่สิบนะเราจะไปถึงกรุงเทพก็ประมาณสักหกโมงเช้าเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่ไปชั้นสามนะไปขบวนหนึ่งไม่ได้ไปขบวนนี้
ชั้นสามขึ้นที่ไหนอะ
นี่ข้างหลังเลยขบวนที่จอดอยู่นู้นอ่ะ
โอเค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 
ไปไปไปเจอกันเจอกันเจอกันมา
โอเคโอเคโอเค
สภาพนี้เขาไม่ขึ้น
สบายดี บ้าเหรอใครจะไปเออ ไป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 ถือให้ด้วยอ่ะ
โอ้โหสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ก็ค่อยๆปรับปรุงทาสีมาเรื่อยๆค่อยๆปรับปรุงทาสี
ก่อนขิงเกิดดิ
โอ้โห ผิดกติกาเนี่ยอันนี้อันนี้ผิดนะบอกว่าห้ามแหย่นกแล้วก็ห้ามส่งเสียงดังอันนี้ฟังไว้เลยนะไม่ได้เลยนะ
คนเดียวเลย คนเดียว